บทที่สิบหกพัทเทกรัตคาถาอาตีตังนาวาคเมยานาปาติกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงญะติตีตัมไปนันตังอปตันจะนาคตังสิ่งได้ร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนั้นจะโยธรรมังตธาตัถา,าวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทธามนุปลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุบันไม่งอนงันไม่คลอนแคนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปูโปงเถิด อัเชววากิจจะมาตะปังโกชัญญามารังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพุ่งนหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะความผัดเพียงกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาบิงอโหรัตตามาตันทิตังตังเวพทเทกะัตโตติสันโตอาจิกขะเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจค้านั้งกลางวัน,นกลางคืนนั่นแหลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล บทที่17เจอภินหะปัจเวคณปาทะชาลาธรรมโมหิชาลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมหีพยาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้จะเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะนะ ธรรมโมหิมรณงอนาติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงผลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พักภาคจากของรักของจเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมัสะโกมหิ กรรมธาโยกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกลิสามิกัญญานังวาปาปังวาตาสะทายาโทภวิสามิ เราจากทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจากเป็นทายาทคือว่าจากต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวกิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันทุกๆวันเทินบทที่18พรมวิหารวานา เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภะควาสาวาติยังวิหารติเชตวะเนอนาถะปินทิกันสาลาเมตตะระโคภะควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภพ,พันเตติเตภิกขุภะควาโตปัาจจโสสุงภะควาเอตัทาวจะเมตายา ขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาพาวิตายาพาหุริกตายะาณีกตายะวัตถุกตายะอนุจิตายาปริจิตายะสุสะมาลัทธายะเอกาทัสสะนิสังสาปาติกังขากาตเมเอกาทัสสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินาปาปกลางสุ ปีนางปัสสติมนุษย์นางปิโยโหติอมนุษย์นางปิโยโหติเทวตาลักขันตินาสะอักขิวาวิสังวาสทังวากรรมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิทติอสัมมุโหกรรมกาลังกาโลติอุตลิงอาปาติวิ ชัจันโตผัมมารุกูปะโคโหติเมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายาภาวิตายาพะหุริกตายาณีกตายาวัตถุกตายาอนุติตายาบาลิติตายาสุสัมลัทธายาอิเมเอกาทัสสา นิสังสาปฏิกังคาอัติอโนทิโสภลระาเมตตาเจโตวิมุตติอัติโอทิโสภลระาเมตตาเจโตวิมุตติอัติทิสาภลระาเมตตาเจโตวิมุตติกติหะกาเรหิอโนทิโสภลระาเมตตาเจโตวิมุตติกติหะกาเรหิโอทิโสภลระาเมตตา เจโตวิมุตติกติหาคาเรหิติสาภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาคาเรหิอโนทิโสภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตะหาคาเรหิโอทิโสภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติทัศหาคาเรหิติสาภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาคาเรหิอโนทิโสภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาเวราพยาปชาณีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพปานาเวราพยาปชาณีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพภูตาเวราพยาปชาณีคาสุขีอัตานางปริหารันตุสัพเพปุคลาเวราพยาปชาณีคาสุขีอัตานางปริหารันตุสัพเพอตตาภาวะปริยาปันาเวราพยาปชาณีคาสุขีอัตนางปริหารันตุติ อิเมหิปัญจหากาเรหิอนุทิโสภะนามตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตะหากาเรหิโอทิโสภะนามตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยเวราพญาปชานีกาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวราพญาปชานีกาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราพยาปชานีกาสุขีอัตตนังปริหารันตุสัพเพ อนุลยาเวลาพยาปชานีคาสุขีอัตนางปัญหารันตุสพเเทวาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนางปัิหารันตุสพเมนุสาเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนางปัิหารันตุสพเวินิปาติกาวเวราพยาปชานีคาสุขีอัตนางปนิหารันตุติอิเมหิตตะหากาเลหิโอทิโสภรลนาเมตาเจโตมุติกตะเมหิต ทาสาหการเลหิติสาภาลนาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุรติมายติสายะสัตตาเวราปยาปนีกาสุขีอัตนางปริหรันตูสัพเพปชิมายติสายะสัตตาอเวราพยาปนีกาสุขีอัตนางปริหรันตูสัพเพอุตตรยติสายะสัตตาเวราพยาปนีกาสุขีอัตนางปเริหรันตูสัพเพทักขินายติสายะสัตตาภาวะปเริยาปนนาเวรา อภิญาปัญญานีคาสุขีอัตตานังปุรฆารันตุสัพเพปัจิมาญาณุสิสาญาสัตตาเวราอภยาปัญญานีคาสุขีอัตตานังปุรฆารันตุสัพเพปัจิมาญาณุสิสาญาสัตตาเวราอภยาปัญญานีคาสุขีอัตตานังปุรฆารันตุสัพเพอุตตรายาติอนุสิสาญาสัตตาเวราอภยาปัญญานีคาสุขีอัตตานังปุรฆารันตุสัพเพทักขิณายาณุสิสาญาสัตตาเวราอภยาปัญญานีคาสุขี อัตานังเปรีณาันตุสเพิมายะิสายาสตาวลาวะยาชานีกาสุขิอัตานังปริณันตุสภพอุปาทิมายะทิสายาสตาเวลาวพะยาชานีกาสุขิอัตานังปริณันตุสเพภุรติยายาทิสายาปานาวลาวิะยาชานีกาสุขิอัตานังเปริันตุสภพปัจฉิมา ปัจฉิมายาิสายยาปานาเวราปัญญาปัาญากาสุขีอัตนาปริหารันตุสพเพอุตตลายาิสายาปานาเวราพระยาปัาญากาสุขีอัตนาปริหารันตุสพเพทักกินายาิสายปานาเวราปัญาปัาญากาสุขีอัตนาปริหารันตุสพเพปัิมายาิสายปานาเวราปัญาปชานีกาสุขีอัตนาปริหารันตุสพเพปัจฉิมายาทิสายาปานาเวราปัญาปัาญากาสุขี อาตานังบริหารตุสภะอุตลายานิสาญานาเวราพระยาพชานิกาสุขิอัตานังบริหันตุสัภะทักกินายานิสาญาปนาเวราพยาพชานิกาสุขิอัตานังบริหารันตุสภพเหติมายาทิสายปาปนาเวราพยาพชานิกาสุขิอัตานังบริหารตุสเพอุปาลิมายาทิสายปาปนาเวราพยาพชานิกาสุขิ อัตานังปรรหารันตุสพเพปสิมาญาติสายาพูตาเวลาพระยาบชานีกาสุขีอัตานังปเรหารันตุสภเพปสิมาญาติสายาภูตาเวลาพระยาบชานีกาสุขีอัตานังปรรหารันตุสพเพุตุลาญาติสายาภุตาเวลาพระยาชานีกาสุขีอัตานังปเรหารันตุสพเพทักขินาญาติสายาภูตาเวลาพระยาบชานีกาสุขีอัตานังปเรหารันตุสพเพปสิมาญาติสายาภูตาเวลาพระยาบชานีกาสุขี อัตานังปริหารันตุสัพเพปสิมายานุสายญาปูตาเวีระวิจานิกาสุขิอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตลายานุสายญาปูตาเวีระวิจานิกาสุขิอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินาญานุสายญาปูตาเวีระวิจานิกาสุขิอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุสายญาปูตาเวีระาปจานิกาสุขิอัตานังปริหารันตุ เอธิมายาติสายาภูตาเวลาพรยาปัานีกาสุขีอัตานางพระรันตุสัพเพปุปาลิมายาติสายาภูตาเวลาพรยาปัานีกาสุขีอัตานางพระรันตุสัพเพปัติมายาติสายาปุขลาเวลาพรยาปัานีกาสุขีอัตานางพระรันตุสัพเพปัติมายาติสาญาปุขลาเวลาอระยาปัานีกาสุขีอัตานางพระรันตุสัพเพอุตตรายญาติสายาปุขลาเวลาพรยาปัานีกาสุขีอัตานางพระรันตุ สัพเพทักขินาญติสายาปุขลาเวลาพะยาปชานีคาสุขีอัตานางปพริหารันตุสัพเพประิมายาติสายาปุขลาเวลาพะยาปชานีคาสุขีอัตานางปพริหารันตุสัพเพปัชิมายาติสายาปุขลาเวลาพระยาปชานีคาสุขีอัตานางปพริหารันตุสัพเพอุตลาญาติสายาปุขลาเวลาพระยาปชานีคาสุขีอัตานางปริหารันตุสัพเพอุตลาญาติอนุทิสายาปุขลาเวลาพะยาปชานีคาสุขี อัตตานังปริหรันตุสัพเพทักขินายาติสายาปุขลาเวราพยาปัานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอิมายาติสายาปุขลาเวราพยาปัานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปปริมายาติสายาปุขลาเวราพยาปัานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปฤติมายติสายาตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปัาญีกาสุขีอัตนาปเรหยรันตุสัพเพปฤติมายติสายาตตาภาวะปริยาปนาเวราอพยาปัานีคาสุขีอัตนาปเรหยรันตุสัพเพอุตตายติสายาอตตาภาวะปริยาปนาเวราพยาปัาญีกาสุขีอัตนาปเรหยรันตุสัพเพทักกินายติสายาตตาภาวะปริยาปนาเวรา พระยาปัาญีกาสุขีอัตนานงปริยารันตุสัพเพปุตรธิมมยานุสิยอัตตาภาวะปริยาปัญนาเวราพระยาปชานีกาสุขีอัตนานงปริยารันตุสัพเพปิมายานุสิยอัตตาภาวะปริยาปัญนาเวราพระยาปัาญีกาสุขีอัตานังปริยารันตุสัพเพอุตตลายานุสิยะ อัตตาภาวะปริยาปันาเวลาอภิญาปีญญาคสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพทัขินายานุสายะอัตตาภาวะปริยาปันาเวลาอภิญาปัญญาคสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพหิมายาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปันาเวราอภิญาปีญญาคสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพอุ ปาลิมายาทิสายาอัตตาภาวะปริยาปันาเวราพระยาปชานีกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพพาปุริมายาทิสายาอิทิโยเวราพระยาปัานีกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพพาปิมายาทิสายาอิทิโยเวราพระยาปัานีกาสุขีอัตนางปริหารันตุ สัพพาอุตตลายทิสายะอิทิโยเวลาพระยาปัานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพพาทักกินายทิสายะอิทิโยเวราพระยาปชานีคาสุขีอัตนางผลิหารันตุสัพพาปุรติมายาอนุทิสายาอิทิโยเวลาพระยาปัานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพพาปิมายานุทิสายะอิทิโย เวลาปัญยาปัานีคาสุขีอัตตานังะลิหารันตุสัพพาอุตลายาติสายาอิติโยเวราอัญญาปัาอานีคาสุขีอัตตานังะลิหารันตุสัพพาทักกินายาอนุติสายาอิทิโยเวลาอภญญาปัานีคาสุขีอัตตนังปผริหารันตุสัพพาเพตทิมายาทิสายาอิทิโยเวลาอภญญาปัานีคาสุขีอัตตนังปผริหารันตุ สภะอุปาลิมายาทิสายาอิิโยเวราพรยาพชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสภพปฏติมายาติสายาปุริสาเวราพระยาพชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสภพปัจฉิมาญติสายาปุริสาเวราพรยาพชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสเพอุตตรายติสายาปุริสาเวราพรยาพชานีคาสุขี อัตตานังปริหารันตุสพเพทักกินายติสายาปูปุริสาเวราพยาชัญญกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสพเพปฤติมายาอนุสิสายาปุริสาเวราพระยาชานีิกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสพเพปัจจิมายาอนุสิสาญาปุริสาเวราพยาบัานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสพเพอุตลายานุสิสาญาปุริสาเวราพยาบัญญิกาสุขี อัตนางผลิหารันตุสพเพทกินายานุสายาปุริสาเวราวัญญบัญญิกาสุขีอัตานางผลิหารันตุสัพเพทิมายาทิสายาปุริสาเวราปัาปบัญญิกาสุขีอัตานางผลิหารันตุสพอุปปัิมายาทิสายาปุริสาเวราวัญญบัญญิกาสุขีอัตานางผลิหารันตุสัพเพปฏิมายา ทิศาญาอริยาเวราวิาชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายาอริยาเวราอภิยาชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตลายติสายาอริยาเวราอภิยาวชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตตลายทิสายาอาลิยาเวราพะยาปชานีกาสุขีอัตานังปริหัลันตุสัพเพทักกินายทิสายาอาลิยาเวราพะยาปชาญีกาสุขีอัตานังปริหัลันตุสัพเพปุรัติมายทิสายาอาลิยาเวราพะยาปชาญีกาสุขีอัตานังปริหัลันตุสัพเพปชิมายนิสายาอาลิยาเวราพะยาปชาญีกาสุขี อัตนางปริหารัน <can> ต <you saben> ุสัพเพอุตตรายาทิสาญาอริยเวราพยาปัีกาสุขีอัตนาง์ปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสาญาอริยาเวราพยาปัีกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสาญาอริยาเวราพยาปัีกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพอุปาทิมายาทิสาญาอริยเวราพยาปัีกาสุขีอัตนางปริหารันตุสัพเพปฏิมายาทิสาญา อนุริยาเวราปัญชาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอนริยาเวราอัญญาปชานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตลายาทิสายาอนุริยาเวราอัญญาปชานีการสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักกินายาทิสายาอนุริยาเวราอัญญาปชานีการสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุรัติมาญาณุสหายอนิยาเวลาปัญญาปัานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัิมายาณุสหายอนิยาเวลาปัญญาปัานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตตลายาณุสหายอนิยาเวลาปัญญาปัานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาณุสหายอนิยาเวลาปัญญาปัานีกาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพหิติมายาทิสายอนิยาเวลาปัญญาปัาญีกาสุขี อัตานาปริหารันตุสัพเพปฏิมายติสาญเทวาเวราอภิญาปัาญากาสุขีอัตนาปริหารันตุสัพเพปฏิมายติสาญาเทวาเวราอภิญาปัาญากาสุขีอัตนาปริหารันตุสัพเพอุตตลายติสาญาเทวาเวราอภิญาปัาญาการสุขีอัตนาปริหารันตุ สัพเพอุตตลายาธิศายะเทวาเวลาพระยาปชานีกาสุขีอัตนางปะิหารันตุสัพเพทักกินายาธิสายะเทวาเวลาพระยาปชานีกาสุขีอัตนางปะิหารันตุสัพเพปฏิมายาธิสายะเทวาเวลาพรยาปชานีกาสุขีอัตนางปะิหารันตุสัพเพปัชิมายาธิสายะเทวาเวลาพระยาปชานีกาสุขีอัตนางปะิหารันตุ สัพเพอุตตลายาติสายาเทวาเวลาพระยาปชานีกาสุขีอัตตานางปริหารันตุสัพเพทักินายาติสายาเทวาเวลาพระยาปชานีกาสุขีอัตตานางปริหารันตุสัพเพทิมายาติสายเทวาเวลาพระยาปชาญีกาสุขีอัตตานางปริหารันตุสัพเพอุปริมายาติสายเทวาเวลาพระยาปชาญีกาสุขีอัตตานางปริหารันตุสัพเพพระิมายาติสายามนุสาเวราพระยาปชานีกาสุขี อัตนาณ์ปริหัรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายยามนุสสาวีระพระยาปชาญีคาสุขิอัตนาณ์ปริหัรันตุสัพเพอุตลายาทิสายะามนุสสาวีระพระยาปชาญีคาสุขิอัตนาณ์ปริหัรันตุสัพเพทักขินายทิสายะามนุสสาวีระพระยาปชาญีคาสุขิอัตนาณ์ปริหัรันตุสัพเพวัตถิมายะอนุทิสายยามนุสสาวีระพระยาปชาญีคาสุขิอัตนาณ์ปริหัรันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายยา มนุษสาวพระยาประชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสพเพอุตรลายานุสหายมนุษสาวีระพยาประชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสพเพทักกินายาฤษายามนุษสาวพระพยาประชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสัเพเพติมายตทิสายะมนุษสาวพระยาประชานีคาสุขีอัตนางปริหารันตุสาเพอุปะทิมายตทิศายะมนุษสาวพระยาประชานีคาสุขี อัตตานังปริหัรันตุสัพเพปุรัทธิมายาทิสายาวิปัสิกาเวลาพระยาปชาัญกาตุคิอัตตานังปริหัรันตุสัพเพปชิมายาทิสายาวิปัสิกาเวลาพระยาปชาัญกาตุคิอัตตานังปริหัรันตุสัพเพอุตรายญาติสายาวิปัสิกาเวลาพระยาปชาัญกาตุคิอัตตานังปริหัรันตุสัพเพทักขินายาทิสายาวิปัสิกาเวลาพระยา นิคาสุขีอัตตานังปเรัลนตุสัพเพปะสิมายานุทิศายาวิปันติกาเวลาพยาชานีคาสุขีอัตตานังปเรณัลันตุสัพเพประสิมายานุทิสายวิปันติกาเวลาพระยชานีคาสุขีอัตตานังปเรันตุสัพเพอุตตลายานุทิายาวิปัสติกาเวลาพะยาพชานีคาสุขีอัตตานังปเรณัันตุ สัพเพเหติมายาทิสายวินิปานิกาเวลาพระชาปชานีกาตุคียะตังบริหารันตุสัพเพอุปะวิมายาทิสายวินิปานิกาเวลาประชาปชานีกาตุขียะตังณ์ริหารันตุติอิเมหิทาสหากาเลหิทิสาภะระนาเมตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสตานังปีขานังวัชเชตวาอภีระ นายนายอุปมาตังวัชชตวาอนุปะาคาเตนะสันตาปังวัชชตวาสันตาเปนะปัริยาทานังวัชชตวาปัลิยาทานนะวิเหสังวัชชตวาวิเหสายาสัพเพสัตตา อเวลิโนหตุมาเวลิโนสุขิโนหตุมาทุกิโนสุขิตตตาหตุมาทุกทุกขิตตตาติเมหิอัตถากาเลหิัพเพตตาเมตตาญาติเมตตาตังธรรมมังธรรมมังจะจะเจตยติติเจโตสัพพะพยาปาทะปะริยุน ธาเนหิมุจจติติวิมุตติเมตตาจะเจวิมุตติจาติเมตตาเจโตุติเมตตาพัมมวิหาภาวนานิธิตาบทที่19เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกหุนตุสัพเพปิปาริโนเอตาวตาจเมิสสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยา ทานังทศทันตุสัตยาสีรังลักขันตุสาพตาภาวนาเพียตาหวนตุขาชันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัจเจการนันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนและครั้งปันตามิสปโซสัพเพพุทธาพระปัตาปัจเจการนันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนและครั้งปันตามิสปโซ

ลับเพุทธาพลัปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรันตาณนจตเะร้างพันธมิตรสัพพโสลับเพุทธาพลัปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรันตาณนจตเะร้างพันธมิตรสัพพโสลับเพุทธาพลัปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรันตาณนจตเะร้างพันธมิตรสัพพโสด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอนิฐานอนุภาพแห่งความเพียร และอนุสงฆ์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปรลิตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายบทจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคล ภาะปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุมงคนทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระผลิตจงสำเร็จศักดิ์สิทธุประการเทินสาธุสาธุสาธุ